ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เสียงสะท้อนจากน้ำท่วมเชียงรายถึงรัฐบาลเร่งอัดฉีดเงินเยียวยาปรับปรุงระบบเตือนภัยแผนเผชิญเหตุเตรียมรับมือพายุลูกใหม่ <coughs> ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าวันนี้เรื่องของนะครับที่ผู้ที่ประสบอุทกภัยกำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับเร่งดำเนินการในการตรวจสอบเร่งดำเนินการในการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะครับน้ำท่วมคือภัยที่ส่งผลกระทบต่อทั้งชีวิตและการเงิน เพราะนอกจากบ้านเรือนจะเสียหายชีวิตประจำวันจะยากลำบากแล้วการค้าการขายและธุรกิจก็พังเสียหายยับเยินไปด้วยในขณะที่รายจ่ายและหนี้สินยังคงเดินหน้าทุกวันนี่คือสิ่งที่ประชาชนผู้ประสบภัยสะท้อนความทุกข์ร้อนมายังนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งลงพื้นที่ในอำเภอเมืองและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายร่วมกับสสพรรคประชาชนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนถึงแม้พื้นที่นะครับส่วนใหญ่ในจังหวัดเชียงรายน้ำจะลดลงไปแล้วแต่การฟื้นฟูเยียวยาหลังจากนี้คือสิ่งที่สำคัญที่กำหนดว่าความทุกข์ความทรมานของประชาชนจะดำรงอยู่ไปอีกนานแค่ไหนขณะที่พายุลูกใหม่ที่เตรียมตัวเจาะเข้าประเทศไทยหลายสัปดาห์นี้นะครับอีกระลอกแล้ว จึง นั่นจึงเป็นเหตุให้กับการประชุมสภาวันนี้ สิบเก้า กันยายนนายณัฐพงษ์ได้ตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีแพทองธารเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศรวมถึงมาตรการการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดโดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาเป็นผู้ตอบกระทู้แทน สิบมาตรการเร่งด่วนหลังน้ำลดนะครับอัดฉีดเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยธุรกิจฟื้นตัวโดยเร็วณัฐพงษ์เริ่มต้นกระทู้ถามสดด้วยการฉายภาพให้เห็นหลักการสำคัญว่าการรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมประกอบไปด้วยสองช่วงช่วงแรกคือก่อนภัยมานะครับซึ่งที่ต้องมีการคือการลดความเสี่ยงให้เหลือน้อยที่สุดป้องกันการสูญเสียให้ได้มากที่สุดส่วนช่วงที่สองคือหลังภัยมาสิ่งที่ต้องทำก็คือการช่วยเหลือเยียวยาให้เร็วที่สุดและกระทั่งที่สุดรวมถึงการซ่อมแซมฟื้นฟูให้วิถีชีวิตกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด โจทย์ข้างต้นสามารถแปลงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องบริหารจัดการได้สามข้อคือ หนึ่ง ลดความเสี่ยงด้วยการบริหารจัดการน้ำฝนน้ำท่าและนะครับน้ำท่าที่ข้ามพรมแดนมาจากต่างประเทศ สอง ลดความสูญเสียด้วยระบบการแจ้งเตือนภัยซึ่งรัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมทางด้านบูรณาการข้อมูลและวางระบบสาระนะ และวางระบบนะครับเทคโนโลยีการแจ้งเตือนภัย สาม ช่วยเหลือเยียวยาซ่อมแซมฟื้นฟูด้วยการบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติและออกมาตรการช่วยเหลือต่างๆของภาครัฐ อย่างไรก็ตามในช่วงสถานการณ์เฉพาะหน้าหลังน้ำลดนะครับสิ่งที่ประชาชนผู้ประสบภัยต้องการให้รัฐบาลจัดการเร็วที่สุดนะครับก่อนคือการช่วยเหลือเยียวยาและซ่อมแซมฟื้นฟูโดยมีสิบมาตรการที่รัฐบาลควรทำเร่งด่วนซึ่งบางมาตรการรัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่หลายจุดที่นายณัฐพงศ์ขอให้เสนอแนะดังนี้ หนึ่ง <coughs> การตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือปัจจุบันรัฐบาลได้ดำเนินการตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับวาตภัยและดินโคลนถล่มนะครับหรือสปช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธาน สอง การยกเว้นค่าน้ำค่าไฟในเดือนกันยายนและลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนั้นต้องตั้งคำถามว่าเพียงพอหรือไม่น้อยไปหรือไม่รวมทั้งระบบน้ำประปาที่บริหารโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทเนี่ย <coughs> รัฐบาลจะตั้งงบประมาณในการชดเชยน้ำประปาให้กับอปทด้วยหรือไม่ สาม เงินเยียวยาน้ำท่วมปัจจุบันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากเกินไปเพราะกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านและต้องผ่านคณะกรรมการภัยพิบัติระดับอำเภอและระดับจังหวัดอีกทั้งระยะเวลาในการดำเนินการ <coughs> ยังกำหนดให้ยาวนานถึง เก้าสิบ วัน พรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลสามารถใช้ภาพถ่ายทางดาวเทียมจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารนับสนเทศนะครับขอซ้อนทับกับข้อมูลพิกัดที่อยู่บนแผนที่ Google Dig นะครับเพื่อให้ชดเชยผู้ประสบภัยโดยอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยทันที สี่ งานซ่อมแซมบ้านรัฐจะจ่ายให้หลังละ สองถึงสาม แสนบาทหากมีความเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เกิดคำถามว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วัดจากอะไรมีรายละเอียดอะไรบ้างก็ไม่ชัดเจนพรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลควรให้เงินซ่อมแซม หนึ่งหมื่น บาททันทีสำหรับบ้านทุกหลังที่ประสบภัยหลังจากนั้นสำรวจและประเมินความเสียหายให้เสร็จสิ้นก่อนค่อยจ่ายส่วนที่เหลือตามมา ห้า การพักชำระหนี้ปัจจุบันธนาคารของรัฐจะพักชำระหนี้ให้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยส่วนธนาคารเอกชนพักชำระหนี้เฉพาะเงินต้นเท่านั้นพรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลควรเจรจาให้ธนาคารเอกชนพักชำระหนี้ทั้งต้นและดอกเช่นเดียวกับธนาคารของรัฐ หก เงินเยียวยาพื้นที่เกษตรกรรมโดยเฉพาะข้าวที่ปัจจุบันรัฐบาลชดเชยไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเกษตรกรสะท้อนว่าไม่เพียงพอเพราะต้นทุนที่เสียหายจึงสูงกว่าที่รัฐบาลประเมินถึง สี่ เท่าพรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลควรเพิ่มอัตราเยียวยาพื้นที่เกษตรกรรมตามต้นทุนการผลิตจริง เจ็ด งบประมาณซ่อมแซมถนนและทรัพย์สินทางราชการรัฐบาลอนุมัติงบกลาง สามจุดห้า พันล้านบาทนะครับให้เฉพาะกรมชลประทานกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเท่านั้นพรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลควรอนุมัติงบประมาณให้อปทเพิ่มเติมด้วยเพื่อซ่อมแซมถนนไฟแสงส่องสว่างโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือโรงพยาบาลสตนะครับและอื่นๆ แปด การอุดหนุนงบประมาณเพิ่มเติมให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นปัจจุบันยังไม่มีมาตรการพรรคประชาชนขอเสนอให้รัฐบาลอุดหนุนงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อให้อบท.มีกำลังในการออกนโยบายฟื้นฟูเยียวยาประชาชนอย่างเต็มที่มากขึ้น เก้า การกระตุ้นการท่องเที่ยวปัจจุบันยังไม่มีมาตรการ โดยเดิมรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการในการท่องเที่ยวเมืองรองลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพรรคประชาชนขอเสนอให้รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองน้ำลดนะครับลดภาษีเพิ่มเติมจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็น สามหมื่น บาท สิบ การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟต์โลนนะครับแก่ผู้ประกอบการปัจจุบันยังไม่มีมาตรการพรรคประชาชนขอเสนอว่ารัฐบาลควรให้สินเชื่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ประชาชนนำไปเร่งฟื้นฟูกิจการการค้าโดยเร็ว มาตรการระยะกลางระยะยาวควรปรับปรุงระบบเตือนภัยบูรณาการและเปิดเผยข้อมูลน้ำทั้งระบบนอกจากมาตรการนะครับเร่งด่วนเฉพาะหน้าแล้วจากสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังจะมีพายุลูกใหม่พัดเข้ามาในประเทศไทยในช่วงปลายสัปดาห์นี้ทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมซับซ้อนอีกระลอกณัฐพงศ์จึงชี้ให้เห็นว่า <coughs> โจทย์สำคัญของการรับมือภัยพิบัติในระยะกลางและระยะยาวคือการลดความเสี่ยงและป้องกันความสูญเสียอาจเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด โดยในส่วนของการลดความเสี่ยงสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือแผนที่จะเสี่ยงภัยและระบบการคาดการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลด้านน้ำทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำท่าโดยต้องมีการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบนะครับเซลล์มาตรนะครับหรือเครื่องมือวัดระดับน้ำครอบคลุมทั่วถึงนะครับส่วนน้ำมาจากต่างประเทศเช่นน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนนะครับจึงหลงในประเทศจีนรัฐบาลต้องหารือในระดับนะครับ พระ ในระดับพหุภาคีนะระหว่างประเทศเพื่อบูรณาการข้อมูลน้ำร่วมกันนอกจากนี้รัฐบาลควรมีนโยบายในการจัดทำข้อมูลจำกัดที่อยู่บนแผนที่โลกนะครับเพื่อให้หน่วยงานต่างๆลงพื้นที่ไปช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและถูกต้อง โดยในหลายประเทศเช่นแคนาดาสหรัฐและสหราชอาณาจักรได้มีการเปิดเผยข้อมูลพิกัดที่อยู่บนแผนที่โลกเป็นสาธารณะแล้วรัฐบาลไทยก็ควรจะสั่งการให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีข้อมูลนี้อยู่ทั้งการไฟฟ้าการประปาและไปรษณีย์เปิดเผยข้อมูลเป็น Open Data ตามมาตรฐานสากลส่วนการป้องกันความสูญเสียนะครับซึ่งที่ต้องมาคือระบบการแจ้งเตือนและแผนเผชิญเหตุแต่ระบบการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือ cell broadcast ที่รัฐบาลให้ข่าวเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาว่าขอเวลาหนึ่งปีจะใช้งานได้ปัจจุบันยังใช้งานไม่ได้จริงเลื่อนแล้วเลื่อนอีกขณะที่หอเตือนภัยในพื้นที่ต่างๆ ก็แทบไม่เคยมีการใช้งาน ไม่มีการทดสอบความพร้อมของอุปกรณ์เห็นได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายที่ไม่มีการแจ้งเตือนผ่านหอเตือนภัยแต่อย่างใด รวมถึงแผนเผชิญเหตุที่มีอยู่แล้วในทุกจังหวัดแต่กลับไม่เคยถูกซักซ้อม เจ้าหน้าที่และประชาชนไม่รู้วิธีการปฏิบัติ อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ก็ไม่พร้อม เมื่อเป็นเช่นนี้หากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอีกในอนาคตประชาชนจะตกอยู่ในความเสี่ยงอันตรายเช่นเดิมนะครับ จากแผนเหตุนะครับที่มีอยู่แล้วทั้งประเทศตอนนี้มีคำสั่งจากนายกหรือมีแนวทางที่ชัดเจนจากรัฐบาลหรือยัง ที่จะหยิบยกมาเผชิญเหตุเหล่านี้และซักซ้อมเพื่อให้ทั้งคนและเครื่องมือมีความพร้อมก่อนที่พายุลูกใหม่จะเข้ามาจนอาจเกิดก่อภัยพิบัติอีกนะครับในอนาคตอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่บอกว่าเราต้องเตรียมนะครับในเรื่องของภัยพิบัติโดยเฉพาะอุทกภัยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ